บ้านตุ๊กตาI_dari สวัสดีค่ะ สวัสดีกับป้านุชนะคะ วันนี้ไม่ได้มาส่งงาน custom เนาะ <laughs> ไม่ได้มาอวดของด้วยนะคะ วันนี้มาขายของ <laughs> ด้วยความคิดถึงจริงๆนะคะ คลิปนี้ดัก 40 บวกไหมต้อง 40 บวกแล้วนะคะ <laughs> โอเค หนังสือเล่มจิ๋วจิ๋วแหมดูในภาพไม่รู้เนาะว่าจิ๋วใช่ไหม จริงๆแล้วจิ๋วมากนะคะ ขนาดสเกล 1/12 1:12 ก็คือย่อลงมา 12 ส่วนนะคะ เล่นกับเด็กๆไซส์ OB41 คิวพอซินวาเนียนเด็กเล็กๆนะคะ ไซส์เล็กนะ มีมานีมานะ แบบมานีมานะ แล้วก็แบบเรียนนะคะ สปช.กพอ.สลน.เนาะ มานีมานะ เล่ม 1 ถึง 4 นะคะ ป.1 ประถม 1 เล่ม 1 ประถม 1 เล่ม 2 เนื้อหาด้านในจะแตกต่างกันไปนะคะ เล่ม 1 ก็ของเล่ม 1 เขาเอง เล่ม 2 ก็ของเล่ม 2 เขาเอง เล่ม 3 เล่ม 4 ก็ของเล่มใครเล่มมันนะคะ พูดแบบนี้ดีกว่า เนี่ย เหมือนอันนี้เล่มป.2 เล่ม 2 มั้ง ใช่ไหม อันนี้ป.2 เล่ม 2 รู้สึกจะปกฟ้า อ๋อเห็นไหม <laughs> ป.2 เล่ม 2 นะคะเนี่ย เนื้อหาด้านในจะแยกนะคะ พิมพ์สีสีจะเป็นของเขาเอง ส่วนแบบเรียนจะเป็นเนื้อหาเดียวกันทั้งหมด นะคะ เนื้อหาด้านในจะเหมือนกันทั้งหมดเลย 4 เล่มนะคะ 1 ชุดจะมี 8 เล่มด้วยกัน แบบเปิดได้แบบเนี้ย 4 เล่ม แบบปิดก็คือเปิดไม่ได้ 4 เล่มเหมือนกัน แบบปิดแบบนี้นะคะ เอาไว้โชว์ ตั้งโชว์สวยๆนะคะ เปิดไม่ได้ 4 เล่ม หนังสือแน่นอนมาพร้อมกล่องนะคะ ฝากติดตามในเฟซดาริเนาะ เดี๋ยวป้าลงขายให้ หนังสือแบบเปิดแล้วเนี่ย ของป้าจะเปิดได้แบบกางออกอย่างนี้ได้ทุกหน้าเลยนะคะ มีอยู่ประมาณ 4-5 คู่นะคะ หรือ 5-6 คู่นี่แหละ ก็กางเล่นได้แน่นอน พอเวลาเราเปิดหนังสือกางแล้วเราจะปิดเนี่ย ยิ่งเล่มจิ๋วๆเนี่ยค่ะ มันจะปิดให้สนิทเนี่ยค่อนข้างยาก มันก็จะอ้าๆแบบนี้ วิธีก็คือให้หาอะไรทับไว้นะคะ ทับไว้สักพักหนึ่งเนี่ยค่ะ มันก็จะปิดแน่นสนิท หรือว่าใส่กล่องแบบนี้น่ะ เห็นไหมคะ ถ้าใส่กล่องแบบนี้เนี่ย หนังสือกาง ต่อให้กางยังไงคะ เดี๋ยวสุดท้ายเขาก็ปิดเหมือนเดิม นะ โอ๊ย เอาไม่ออก <laughs> เหมือนมือป้าจะใหญ่เกินไปแล้วนะคะ เหมือนมือจะใหญ่เกินไป โอเค ชึบ น่ะ เห็นไหมคะ ก็ใส่กล่องไว้แบบนี้ เดี๋ยวเขาก็จะปิด โอเค ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ หวนให้คิดถึงเนาะ แบบเรียนสมัยเด็กๆนะคะ ใครทันรุ่นนี้บ้างก็ไม่รู้ หรือว่า รุ่น ป้าก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งแล้วอะนะคะ เป็นอีกรุ่นหนึ่งโอเค เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รักกัน ขอให้มีความสุขและสนุกกับทุกสิ่งที่ทำค่ะ สวัสดีค่ะ